สรรพวุฒิสำนักงานส่งกำลังบำรุงผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขสามกรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน นางสาวรังรองวรรณรสนักจัดรายการวิทยุคลื่นคูฟาเรนไฮต์ผู้แทนสื่อมวลชนจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะนายเทิดศักดิ์แก้วศรีวิศวกรชำนาญการพิเศษผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะและหมายเลขสุดท้ายค่ะ กรรมการหมายเลขหกนะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย นางสาวสิรินาถแถบทองผู้อำนวยการอาวุโสการเงินบัญชีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก หก แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า หก แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก หก แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้าโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือหก แปด สี่ ห้า เจ็ด แปด หก แปด สี่ ห้า เจ็ด แปดและหก แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ หก แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่ง หกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า หกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง หกแปดสี่ ห้าเจ็ดแปด หกแปดสี่ ห้าเจ็ดแปด และหกแปดสี่ ห้าแปดศูนย์ หกแปดสี่ ห้าแปดศูนย์ รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง สามเก้าเจ็ด สามหกสี่ สามเก้าเจ็ด สามหกสี่ รางวัลที่สองครั้งที่สอง ศูนย์สองเก้า ห้าห้าห้า ศูนย์สองเก้า ห้าห้าห้า รางวัลที่สองครั้งที่สาม ศูนย์สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ห้า รางวัลที่สองครั้งที่สี่ สองห้าสอง ห้าสามเจ็ด สองห้าสอง ห้าสามเจ็ด รางวัลที่สองครั้งที่ห้า หกเจ็ดสาม แปดศูนย์ศูนย์ หกเจ็ดสาม แปดศูนย์ศูนย์ รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง แปดสี่สี่ แปดศูนย์หนึ่ง แปดสี่สี่ แปดศูนย์หนึ่ง รางวัลที่สามครั้งที่สอง แปดหกแปด เจ็ดเก้าเจ็ด แปดหกแปด เจ็ดเก้าเจ็ด รางวัลที่สามครั้งที่สาม ศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่แปด รางวัลที่สามครั้งที่สี่ เจ็ดสี่ศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ รางวัลที่สามครั้งที่ห้า สองหนึ่งแปด เจ็ดสี่สอง สองหนึ่งแปด เจ็ดสี่สอง รางวัลที่สามครั้งที่หก สามห้าห้า สองสองสอง สามห้าห้า สองสองสอง รางวัลที่สามครั้งที่เจ็ด สามแปดหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า สามแปดหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า รางวัลที่สามครั้งที่แปด เจ็ดสามหก หกห้าสาม เจ็ดสามหก หกห้าสาม รางวัลที่สามครั้งที่เก้า ห้าสองศูนย์ ห้าหกหนึ่ง ห้าสองศูนย์ ห้าหกหนึ่ง รางวัลที่สามครั้งที่สิบ หกสองสี่ ห้าศูนย์สอง หกสองสี่ ห้าศูนย์สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง แปดสี่สาม แปดสี่สาม รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง หกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สองเจ็ดหก สองเจ็ดหก รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัว หนึ่งสี่หนึ่งสี่
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะท่านที่โชคดีถูกรางวัลกรุณานำบัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการหรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านติดตัวมาด้วยเพื่อสะดวกในการขอรับเงินรางวัลท่านจะติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีหรือติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะโดยการขึ้นเงินรางวัลที่ธนาคารนะคะสามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งค่ะ ที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีได้ทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เสร็จสิ้นแล้วจะขอยุติการถ่ายทอดลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่วันที่มีเธออยู่ด้วยกัน สุขหรือทุกข์สองเรานั้นผ่านมาแสนนาน เรียนรู้ว่าสิ่งที่มีความหมาย